บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้วันเสาร์ที่ 29 มีนาคมเผลอแป๊บเดียวนะครับนี่จะหมดเดือน 3 อีกแล้ว แล้วก็เดือนหน้าจะเป็นเดือนของเทศกาลมหาสงกรานต์เรียกว่าวันหยุดยาวๆค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ และจากสนามบินภูเก็ตนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะครับได้บินด่วนกลับกรุงเทพมหานครจากนั้นเรียกประชุมคณะกรรมการของกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติหรือบก.ปพช.ครับจากนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการแถลงข่าวผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจครับ
ตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนนะคะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งตึกที่รับความเสียหายคือตึกที่ก่อสร้างนะคะ แล้วก็เมื่อกี้คุยกับทางวิศวกรด้วย ทางกรมโยธาด้วยนะคะ ก็บอกว่า ในเรื่องของตึกต่างๆใน กรุงเทพเนี่ยถือว่าสร้างได้มาตรฐานเกินที่จะ ถ้ามีแผ่นดินไหวที่แรงกว่านี้นะคะ ก็ยังสามารถรับได้แต่ว่าทุกตึกตอนนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีการตรวจความพร้อมว่ามีอะไรเสียหายไปบ้างนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ เข้าที่พักกันได้ทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็จริงตึกที่มีปัญหาคือตึกที่กำลังก่อสร้างเพราะว่ามันมีในเรื่องของความแข็งแรงแล้วก็ตัวของผนังด้วยค่ะ วันนี้นะคะก็ได้รับเมื่อกี้นี้เลยนะคะรายงานจากอธิบดีกรมอุตุนิยมนะคะว่า เมื่อเวลาบ่ายโมง 20นะคะ13.20นะคะศูนย์กลาง เหตุที่เกิดขึ้นในศูนย์กลางอยู่ที่มันดาเลย์เมียนมานะคะ โดยมี after shock ที่เกิดขึ้นหลาย ๆ รอบตามติดกันมานะคะ ตอนนี้ก็ after shock ประมาณ 12 ทีแล้วนะคะ โดยมีความแรงตอนแรกนี่อยู่ที่ 7.2 ทำให้เกิดผลกระทบอย่างต่อเนื่องกับพี่น้อง ประชาชนชาวไทยด้วยนะคะ ทั้งในภาคเหนือและกทมค่ะ แต่ได้รับรายงานนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ความแรงลดลงเหลืออยู่ที่ 4.9 ริกเตอร์นะคะ ซึ่ง 4.9 นี้สามารถกลับเข้าไปในตัวตึกอาคารสูงได้แล้วนะคะ แล้วก็ ซึ่งต่ำกว่าเส้นอันตราย เส้นอันตรายที่ขีดไว้ก็คือ 6 ริกเตอร์นะคะทำให้ประเทศไทยได้รับผลกระทบที่น้อยค่ะ และขอย้ำว่าเป็นการเกิดแผ่นดินไหวบนบกนะคะ ไม่ได้เกิดบนทะเล ดังนั้นจึงไม่มีการเกิดสึนามิแน่นอนค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้รับรายงานจากทางผู้ว่า กรุงเทพมหานครนะคะ ถึงเหตุการณ์ที่อาคารก่อสร้างนะคะ ว่าเป็นอาคารก่อสร้างในพื้นที่เขตจตุจักรค่ะ ที่อยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งเป็นจุดเดียวนะคะ ที่ได้รับผลกระทบที่เสียหายค่ะ นอกจากนี้ก็ยังยืนยันว่าความเสียหายรุนแรงมีจำกัดค่ะ มีแค่อาคารก่อสร้างเท่านั้นนะคะ ขอย้ำอีกครั้งค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการเดินทางค่ะ เรื่องของรถไฟฟ้า แล้วก็รถใต้ดินนะคะตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบความปลอดภัยคาดว่าจะกลับมาให้บริการได้อีกทีตอนเช้านะคะตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่เห็นด้วยตาเปล่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นในเรื่องของBTS แล้วก็ใต้ดินด้วยนะคะตอนนี้ก็จะรอว่าตรวจให้แน่ชัดอีกทีว่ามีอะไรเสียหายไหมตอนเช้าคิดว่าจะกลับเป็นปกติได้แน่นอนค่ะโดยทั้งนี้นะคะกระทรวงคมนาคมค่ะได้มีการจัดบริการรถเมล์และก็บริการรถสาธารณะนะคะพร้อมให้บริการแก่ประชาชนเพิ่มรอบมากยิ่งขึ้นนะคะตั้งแต่ตอนนี้จนถึงเช้าเพราะฉะนั้นกลางคืนในรอบของรถเมล์รถโดยสารประจำทางต่างๆก็จะมีเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็ในเรื่องของทางกทมนะคะก็มีการได้จัด ในการเปิดเวลาเพิ่มของสวนสาธารณะนะคะที่บางท่านที่ยังไม่สบายใจนะคะสามารถไปที่สวนสาธารณะได้นะคะมีบริการเรื่องของน้ำแล้วก็อาหารอยู่ที่สวนสาธารณะด้วยนะคะ ขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนอีกครั้งนะคะว่าเหตุการณ์ของ After Shock นี้ค่ะจะไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ในอาคารสูงที่ไม่ได้รับความเสียหายสามารถกลับขึ้นไปอยู่อาศัยได้แล้วค่ะรวมถึงบ้านพักอาศัยด้วยค่ะถ้าหากไม่แน่ใจนะคะให้แจ้งกับทางกทมเพื่อเข้าไปตรวจสอบค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะคะดูเรื่องของข่าวสารข้อมูลข่าวสารที่มาจากหน่วยงานของภาครัฐนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวสารของ NBT นะคะอัปเดตจากกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติโดยในกทมนะคะเราจะมีศูนย์บัญชาการที่กทมแล้วก็ในภาพรวมของประเทศอยู่ที่ปภ.ค่ะกทมตอนนี้นะคะก็จะมี ศูนย์ปฏิบัติการอยู่ที่เสาชิงช้านะคะที่ตอนนี้ท่านผู้ว่ากทมก็อยู่ที่นั่นด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการตรวจเช็คให้แน่ใจนะคะบางคอนโดบางพื้นที่ที่อยากให้มีการตรวจเนี่ยเรามีวิศวกรถึง 2,000 คนที่ register แล้วนะคะสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการดูแลเรื่องความปลอดภัยได้เพราะฉะนั้นเรื่องของตึกต่างๆฝ่ายนิติอะไรติดต่อทาง วิศวกรมโยธานี้ได้เลยนะคะมีวิศวกรที่ register แล้วเพราะฉะนั้นก็จะทำให้คนกลับไปในตึกได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะว่ารัฐตอนนี้ก็ระดมทุกสรรพกำลังทุกภาคส่วนนะคะให้เข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะในกรุงเทพเองนะคะตอนนี้ประจำการที่บอกว่าทางศูนย์ปฏิบัติการอยู่ที่เสาชิงช้านะคะเพราะฉะนั้นก็สามารถติดต่อภาครัฐพร้อมทุกหน่วยที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เหตุการณ์เริ่มกลับเข้ามาสู่เหตุการณ์ปกติแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านค่ะ กลับเข้าที่พักได้นะคะและใครที่ยังไม่สบายใจก็อย่าลืมค่ะว่ามีในเรื่องของ วิศวกรและสถานที่คือ สวนสาธารณะหลายๆอันนะคะที่วันนี้ท่านผู้ว่าบอกแล้วว่าจะเปิดแล้วก็เป็นเปิด 24 ชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังสามารถที่จะเข้าไปพักตรงนั้นได้ด้วยค่ะ ค่ะที่จตุจักรนะคะที่มี ในเรื่องของ ตึกถล่มนะคะก็ตอนนี้ก็กำลังทยอยเอาเรื่องของคนที่ออกมาอยู่นะคะที่มีภาวะติดคนติดอยู่ในนั้นค่ะก็ทยอยช่วยเหลือ นำคนออกมาค่ะ
แจ้งด่วนจากเพจหลักประชาสัมพันธ์ของสพฐนะคะคุณผู้ชม ล่าสุดค่ะสพฐได้มีการประกาศตามสถานการณ์เหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 นะคะมีการแจ้งเตือนโรงเรียนมัธยมนะคะที่จะสอบเข้าเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 แล้วก็มัธยมศึกษาปีที่ 4 ให้เลื่อนการสอบออกไปทั้งหมดนะคะและทั้งนี้นะคะให้โรงเรียนตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบความมั่นคงความแข็งแรงความปลอดภัยของอาคารเรียนโดยเฉพาะอาคารเรียนสูงนะคะคุณผู้ชมจนกว่าคณะกรรมการจะมีการแจ้งยืนยันความปลอดภัยและก็จะดำเนินการให้สอบใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะล่าสุดนะคะสพฐ.มีการกำหนดปฏิทินการรับนักเรียนแล้วก็การสอบใหม่อีกครั้งจะแจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนผู้ปกครองได้รับทราบและที่สำคัญค่ะใครอยากสอบถามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมผู้ปกครองสงสัยนะคะก็สามารถสอบถามไปได้ที่โรงเรียนที่ท่านสมัครสอบไว้โดยตรงก็ได้ค่ะอันนี้นะคะก็มีการแจ้งประชาสัมพันธ์ออกมาจากทางสพฐ.เลื่อนการสอบเข้าเรียนศึกษาต่อระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 แล้วก็มัธยมศึกษาปีที่ 4 ออกไปค่ะถ้าหากมีการตรวจสอบในเรื่องของอาคารความมั่นคงและก็ความปลอดภัยโดยเฉพาะอาคารเรียนสูงแล้วทางสพฐ.จะแจ้งเรียนให้กับผู้ปกครองได้ทราบค่ะใครสงสัยติดต่อได้ที่โรงเรียนที่ท่านสมัครเข้าเรียนต่อได้เลยนะคะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ